ดีค่ะ EP ที่3มาแล้วนะคะ ตามคำเรียกร้องโอ้โห คำเรียกร้อง EP ที่3นี้แบบว่ามาเยอะมากเลยต้องทำแล้วอ่ะเรามาดูสมบัติ พญานาคของเรา นี้แหวนคู่นะคะ พอได้มาแล้วก็แบบเฮงสุดๆนะคะ เมตตัญจะมหาลาโภปิโยนะคะขันธปริตางอันนี้คือสมบัติแห่งนาคราชของเรานะคะ โอ้โหของเราเองนะคะ ของคุณครูฝนเองนะคะเฮงเหมือนกันนะคะ นี่ก็คือแหวนนะคะ แหวนพญานาคนะคะ โอ้อยู่ที่มือก็เยอะแล้วนะ อยู่ที่มือที่กำไล ก็เยอะแล้ว แต่เราก็มีเหมือนกันมีที่เราได้ สะสมนะคะ ต่างหูก็มีนะ ต่างหูก็มีเอ๊ะกำไลก็มี เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเดินดูกำไล กำไลมาจ้า กำไลก็มานะจ้านี่ค่ะกำไลค่ะ กำไลนาคราชของเรานะคะ สมบัติของเราเกี่ยวกับพญานาคนี่เราด้วยความรักและศรัทธานะคะ ก็มีคนอยากจะดูเราทำ EP 3มาเลยค่ะ EP 3ของเราสมบัตินาคราชของเรานะคะ นี่คือต่างหู องค์นาคราชนะคะ แล้วก็จะมีโอ้โหนี่คือ ทีมงานวัดกลางนะคะจัดทำให้เป็นของขวัญวันเกิดเรานะคะ ท่านผู้อำนวยการนะคะ ได้จัดให้น้องๆได้ทำเซอร์ไพรส์นะคะ ในวันเกิดของเรานะคะ แล้วจากนั้นนะคะนี่ไง แหวนแชกงแหวนกังหันที่เราฝันแล้วก็มีชายบอกเรา5665ที่ออก มางวดนั้นนะมาจริงๆเลยค่ะสุดยอดไม่อยากจะ สุดๆจริงๆทุกๆเรื่องราวนะคะ นี่ค่ะสมบัติของเราอีกนะคะ สวยไหมคะเราแบบนักสะสมจริงๆ พอได้มานะคะ ได้มาทุกชิ้นนะคะเฮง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 ทุกชิ้นเลยค่ะ พอได้มาแล้วนะคะ นะคะก็มี วิรูปักเอลาปะทะ ฉัพพยาปุตตะกันหาโคตมะนะคะ พญานาคสี่ตระกูลสี่สีนะคะ ฉัพพยาปุตตะจะเป็นสีรุ้งนะคะ สีต่างๆ สีชมพู สีขาว สีแดง สีน้ำเงินอยู่ในฉัพพยาปุตตะนะคะ ถ้ากันหาโคตมะคือสีดำนะคะ สีทองก็จะเป็นวิรูปักษ์นะคะ ส่วนสีเขียวจะเป็นเอราปถะนะคะ นี่นะคะ สมบัติของเรานะคะ รู้สึกว่าทุกชิ้นมีพลังแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราได้รับพลังตรงนี้จากองค์นาคราชนะคะ เพราะว่าสมบัติที่เราชอบที่เราสะสม เวลาที่เราใส่แล้วรู้สึกว่าความเป็นนาคราชจะเกิดขึ้นในตัวของเรานะคะ แล้ววันนี้เราก็ เฮงเฮงเหมือนเดิมนะคะเฮงเฮงเหมือนเดิมก็คือเฮงเฮงคือฝันถึงพี่เก๋เมื่อคืนเนาะ168ก็ได้16นะคะ สุดยอดมากเลย แล้วก็เมื่อวานก็ฝันถึง มีงานเลี้ยงที่ไหนเราก็ไม่รู้ในฝันแต่ว่าเห็นพ่อกับแม่อยู่หลังบ้านแล้วทีนี้มีเด็กคนนึงเป็นผู้หญิงก็ไปกับเราแล้วก็พาไปหลังบ้านก็ไปเจอพ่อพ่อก็เลยว่ามาแล้วติอีหลา แล้วทีนี้เราก็เลยแบบเอ๊ะหรือว่าจะเป็นตัวหลังบ้านพ่อกับแม่จะมานะเมื่อวานนี้ตัวหลังบ้านพ่อกับแม่ก็มาบ้านพ่อกับแม่285ก็มา58เนาะแล้วก็น้าเรานะเราคือน้าชัยที่เป็นสายยานสายยานที่ฝันถึงแล้วก็ให้พลังบารมีเราคือให้ของมงคลแล้วก็วัตถุมงคล ต่างๆให้เรานะคะแล้วเราก็ได้รับพลังนั้นจากน้าเราด้วยนะเราก็เฮงเหมือนกันมาค่ะตามมาวันนี้เลยรถน้า4816นะคะฝันเมื่อวานแต่มาวันนี้แต่วันนี้เราก็ฝันถึงบ้านนาคคำชะโนดเหมือนกันแล้วส่วนน้องโก้นะคะน้องโก้ไส้กรอกอีสานของเราเองนะคะอยู่คุ้มสั่งบ้านเราโกสุมเองนะคะน้องโก้บอกว่ามีคนยกนิ้วให้น้องโก้3แล้วก็0เขาก็บอกว่าให้ไปบอกคนอื่นน้องโก้เลยบอกว่าอย่าลืมบอกนะครูฝนแม่ครูนะเพราะน้องโก้จะเรียกเราว่าแม่ครูอย่าลืมบอกนะแม่ครูนะว่า30โหวันนี้ค่ะ30มาจริงๆค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาพูดใน EP 3เพียงแค่นี้นะคะเมตตัญจะมหาลาโภปิโยนะคะขันธปริตังค่ะอย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะบ๊ายบาย